สวัสดีครับ อยู่กับพี่เปรมโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้แน่นอนครับ เบื้องหลัง background ที่ทุกคนได้เห็นก็คือนะครับเว็บที่เอาไว้ตรวจเช็คสถานะต่างๆนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเราจะมีลำดับคัดเลือกอยู่ในลำดับขั้นตอนไหนสถานะใกล้ได้ไปทำงานประเทศเกาหลีหรือยังวันนี้นะครับพี่เปรมจะพามาสมัครในรอบเขาเรียกว่ารอบ CBT ครั้งที่ 11 นี้ นะครับ เพราะว่าที่มาทำวิดีโอวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับสมัครไม่ได้แล้วก็ติดเรื่องของขั้นตอนการสมัครไปแล้วเจอปัญหานะครับ วันนี้พี่เปรมจะมาบอกทุกอย่างเลย ว่าวิธีการสมัครที่ง่ายที่สุดทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกๆคนเข้ามายังเว็บไซต์ของ เกาหลีนะครับ พิมพ์ไปเลยนะฮะ eps.go.kr นะครับพอกด enter เข้าไปมันจะวิ่งเข้ามาหน้า home ที่เป็น /index นะครับ ให้เรามาที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ใต้คำว่า login นะ สำหรับใครที่เป็นภาษาเกาหลีอยู่นะครับ เปิดขึ้นมาครั้งแรกนะ ใครที่เป็นภาษาเกาหลีอยู่ให้มาเลือกตรงนี้ฮะ มาเลือกตรงภาษาเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นไทยซะ จากนั้นกดคำว่า go ด้วยนะ เลือกเสร็จแล้วกดคำว่า go มันก็จะลิงก์เข้ามาหน้าแรกที่เป็นภาษาไทยนะครับ พอลิงก์เข้ามาหน้าแรกปุ๊บ ไม่รอช้าครับ ลงชื่อเข้าใช้ทันที กด1ครั้งนะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าลงชื่อเข้าใช้งาน ซึ่งก็จะสามารถได้สมัครได้2รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเรียกว่าสมัครด้วยหมายเลขสอบความสามารถทางภาษาเกาหลี บวกกับหนังสือเดินทางนะครับ ส่วนการสมัครในข้อที่2ก็คือ วันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางนั่นเอง สำหรับใครที่สมัครตอนนี้แล้วเป็นปัญหาบ่อยที่สุดก็คือนะครับ การสมัครด้วยวันเดือนปีเกิด บวกกับหมายเลขหนังสือเดินทาง อันนี้จะสมัครเข้าใช้ยากมาก แทบจะเรียกว่าประมาณ 90% จะติดอยู่ตรงขั้นตอนนี้นะครับ วิธีการก็คือให้เปลี่ยนรูปแบบการสมัครซะ เนื่องจากว่านะครับรูปแบบที่สมัครของวันเดือนปีเกิดเนี่ยติดปัญหา error หลายอย่างนะครับ ฉะนั้นเราก็เปลี่ยนไปอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ หมายเลขสอบความสามารถทางภาษาเกาหลี บวกกับหนังสือเดินทางนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลย ใครที่กำลังทำอยู่นะครับ ให้เข้าเว็บไซต์แล้วก็ทำตามเลยนะฮะ พอเลือกตัวบนแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ ให้คลิก ที่คำว่าต่อไป พอคลิกที่คำว่าต่อไปเสร็จแล้วนะครับ บางคนอาจจะยังงงอยู่ว่าหมายเลข สอบความสามารถทางภาษาเกาหลีเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ อันดับแรกเลยให้ทุกคนเข้าไปที่เพจ EPS Thailand นะครับ เข้ามาที่เพจนี้นะฮะ ทุกคนเข้ามาเพจ EPS Thailand แล้วเลื่อนโพสต์ลงมานะครับ เลื่อนโพสต์ลงมาตรงที่เขาประกาศรายชื่อผู้ที่สอบผ่านนะครับ ที่เป็นชายเฉพาะชายทั้งศูนย์อุดรธานีและศูนย์กรุงเทพมหานครฮะเลื่อนลงมา จะเป็นโพสต์ของวันที่นะฮะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ มาตรวจเช็คนี่ก็ได้นะครับ เป็นโพสต์ของวันที่ 29 นะครับให้เลื่อนลงมาแล้วก็คลิกที่รูป Google Drive 1 ครั้งนะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไปรายชื่อของเรา จากนั้นนะครับให้เรา พิมพ์รายชื่อของเราในช่องค้นหาคีย์ลัดณเอกสาร PDF นี่ก็คือ Ctrl F คลิก Ctrl F 1 ครั้งนะครับมันก็จะขึ้นช่องค้นหาตัวนี้มาให้ จากนั้นให้เราใส่ชื่อและนามสกุลของเราไปยกตัวอย่างนะครับบางคน ลองใส่ชื่อของตัวเองเข้าไปนะครับ นะใส่ชื่อและนามสกุลเข้าไป ตามนี้นะกดวาง เดี๋ยวพี่เบมจะ ใส่ให้ดูเลยนะครับ ใส่ชื่อและนามสกุลเข้าไปหลังจากที่ใส่ชื่อและนามสกุลเข้าไปแล้วกด enter นะครับ ระบบก็จะเสิร์ชเข้าไปยังชื่อนามสกุลเราก็ให้เราตรวจทานให้ดีว่าชื่อกับนามสกุลเราเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ บางคนจะใส่เฉพาะนามสกุลก็ได้หรือชื่อก็ได้อย่างเช่นชื่อจริงของนักเรียนของเราก็คือ คุณธนงศักดิ์นะครับเราก็ใส่ไปเฉพาะธนงศักดิ์ลองดูซิว่าได้ไหมนะฮะ ธนงศักดิ์ บางคนนะครับ ยังไม่รู้ว่านามสกุลขึ้นก่อนหรือว่าชื่อขึ้นก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ธนงศักดิ์ มันก็จะถ้าพิมพ์ชื่อเต็มๆนะครับยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นชื่อบางคนอาจจะซ้ำนะครับ แต่ต้องตรวจดูนามสกุลด้วยนะครับ พอเราเจอชื่อที่เราต้องการแล้วนะครับเป็นชื่อเรานามสกุลเรานะครับให้ทำการคัดลอกนะฮะ คัดลอกเนี่ยหมายเลข สอบความสามารถทางภาษาเกาหลีจะขึ้นต้นด้วย010คัดลอกตรงนี้มาเลยนะครับ พอคัดลอกมาเสร็จแล้วให้เรามาย้อนดู ในขั้นตอนที่เราสมัคร ให้เราทำการ Copy นะฮะแล้วเมื่อกี้เราคัดลอกมาแล้วใช่ไหมครับก็กดวางได้เลยฮะ คัดลอกเสร็จก็มาวางนะครับ ก่อนวางก็ทวนอีกสักรอบหนึ่งฮะว่าเลขที่ของเราถูกต้องไหมนะครับ ทวนนะฮะลงท้ายด้วย C50302671 นะทวนตรงนี้ ถูกต้องนะครับจากนั้นนะครับให้ ใส่หมายเลขหนังสือเดินทางนะครับ ที่เป็นปัญหาน้อยที่สุดนะครับให้ใส่หมายเลขหนังสือเดินทางของเราตรงนี้นะฮะ ถ้าใครจะใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ติ๊กช่องด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่องเนี่ยมันจะอยู่บางครั้ง เราจะลืมว่าเราติ๊กไปช่องอะไรนะครับหมายเลขหนังสือเดินทางคือช่องด้านหน้านะข้างหลังคือหมายเลขบัตรประชาชน ให้ติ๊กด้านหน้านะครับพี่เปรมแนะนำให้เป็นหนังสือเดินทาง เราก็ทำการนะครับพิมพ์เลขที่หนังสือเดินทางแล้วก็ พิมพ์เสร็จวางฮะ อันนี้เราทำการสมัครจริงเลยนะครับ จากนั้นนะฮะ กดคำว่ายืนยัน เมื่อกดคำว่ายืนยันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้า เขาเรียกว่า ตอบรับ ข้อเงื่อนไขต่างๆ ที่ทาง เว็บเขาระบุให้เราอ่าน เรียกว่าข้อตกลงนั่นเองนะครับ การเข้าใช้งานนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ถ้าใครมีเวลาอ่านก็อ่านได้นะฮะไอ้ติ๊ก checkbox ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 5 อัน เลือกช่องที่1นะครับ I agree เลือกช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 และช่องสุดท้ายนะครับ ช่องที่ 5 เมื่อครบทั้ง 5 ช่องแล้วกดคำว่า next ฮะ จากนั้นนะครับพอเราเข้ามาที่ next เสร็จแล้วนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ name เนี่ยยังไม่มีชื่อเรา birthday เนี่ยยังไม่มีนะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากว่า รายชื่อของเรายังไม่ถูกอัปเดตเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนอกต่อจากนี้ก็คือการสร้าง login ID นะครับ การสร้าง login ID ตรงนี้นะ เขาจะให้เราใส่ ตัวอักษรผสมตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะป้องกันปัญหาการลืมในทุกๆ ปีนักเรียนของเราลืมตลอดเลยนะครับ พี่เปรมก็เลยต้องบอกว่าให้ใส่ชื่อ ตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 4 ตัวท้าย หรือใครจะทำนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องจำ Login ID กับ Password ให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับพี่เปรมได้ ทำมาแล้ว นะครับ ใส่ชื่อนะครับ Login ID แล้วก็ตามด้วย Password นะฮะ ตามด้วย Password สำหรับทุกคนที่ดูอยู่นะฮะก็จะไม่เห็น Password เดี๋ยวพี่เปรมจะ hidden password เอาไว้นะครับเอา hidden ทั้ง login ID แล้วก็ password เอาไว้นะ ทุกคนให้ทำในสิ่งที่ ตัวเองคิดว่าจำง่ายที่สุดแล้วครับ ส่วนตัวอีเมลนะครับให้ใส่เป็นอีเมลตามจริงของเราเลยนะครับ เพื่อในกรณีเวลาที่ต้อง reset password หรือลืมรหัส login ID นั่นเองนะครับ ในที่นี้นะฮะพี่เปรมเอาเป็นอีเมลของโรงเรียนนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ ต่อจากอีเมลเนี่ยที่มี at sign เนี่ยเราไม่ต้องไปพิมพ์ ให้เลือก ในรูปแบบอีเมลที่เป็นประเภทที่เราต้องการอย่างณที่นี้นะครับณที่นี้นะครับ ให้เลือกเป็นของพี่เปรมเลือกเป็น Gmail นะกด Gmail จากนั้นนะครับกดคำว่า register หรือลงทะเบียนนั่นเอง พอกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บนะฮะ ตรงนี้ให้เรากดคำว่าตกลงนะครับ แล้วก็กดคำว่าตกลงอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราลองเข้ามาใช้งานในหน้า Login ID โดยทำการ วาง Login ID ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าใคร ยังไม่เข้าใจในหน้านี้ให้มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอยู่ บริเวณนี้นะครับ เลือกเป็นไทยกด go ให้ทำการวาง Login ID Password ทำการกด Login เมื่อทำการกด Login แล้วนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนภาษานะครับ เพื่อจะง่ายต่อการดู และกด Go หลังจากที่เราดูแล้วนะครับ ข้อมูลของเราจะยังไม่มีนะจะขึ้นว่า no data อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะการสมัครเข้าใช้งานเนี่ยเป็นการเพียงแค่เข้ามาระบบให้พวกเรา ได้ รอให้เจ้าหน้าที่ได้คีย์ข้อมูลนั่นเองนะครับ ปกติเมื่อสมัครเข้ามาแล้วถ้ามีข้อมูลจะขึ้นชื่อตรงนี้นะครับ นะฮะไอ้คำว่า no data จะไม่มี no data ตรงนี้จะเป็นคะแนนไปแทนนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองครับการสมัครสำหรับการเข้าใช้งาน เว็บตรวจเช็คสถานะ ของเกาหลีใต้ครับ ขอให้ทุกคนนะครับที่กำลังสอบอยู่ณปัจจุบันนี้ของผู้หญิงอุตสาหกรรมนะครับ สอบผ่านเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีนายจ้างเข้ามาเรียกเร็วๆในสัญญาจ้างไตรมาส 3 นี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ